ครับพี่น้องไปรุ่นไปท้ายครับปุ๊บเก้าอี้หอยสอบของไฟดูดลงถึงเวลานั้นปัจจัยของสร้างนั้น เพียงสามสิบเออแต่ตั้งแต่ตอนขยับออกมาไอ้บ้านน้อยไหม เพียงสามสิบ เพียงสามสิบ สี บังไฟพร้อมคนพร้อม
ห้าร้อยเป็นห้าร้อย เจ้าของผู้ดวงไฟมาบริกระบาดไว้เนาะ
อ่าสัญญาณต้องเขียวขึ้นแล้วท่าน บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงาน สิบสองราศีจงโชคดีสามสองหนึ่งไป เอาลูกมา เบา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  เออ เออไฟผมไฟรุนแรงเหลือเกินสำหรับทีมงานสิบสองราศี การจะเปลี่ยนตัวจากต้นทางก็ถือว่าทิศทางยอดเยี่ยม โยกลูกโยก อ่ากันพันนี่ก็มาสองราชวงศ์บังสองหลอดเออ ติดไปลูกติดแม่ โยกลูกไอ้เรียบร้อยโอ้ พอบอกกับพอเศร้านะครับ สี่สิบหกปีนะครับ น้องดิวไอ้สิบสองราศี พอไฟเปิดทันทีนะครับ ในน้อยท่าน สิบสองราศี โอ้ อ่าต้องพอดับกระดับเด้อสร้างเด้อ ยังไม่ทันได้ดับนะครับ โอ้ยก้อนยังติดมาโปรยปลาย โยกวนรอบจัดๆอยู่นะครับสำหรับทีมงาน สิบสองราศีวันนี้ เอาเบิ่งกันไปก่อนนะครับแล้วฝากขาวแจง เบิ่งกันไปลุ้นกันไปได้ลุ้นทั้งสองกำสองไฟนะครับ กลางขวาขาวแจ้งนะครับน้ำแหลมน้ำพี่น้องตำแหน่งน้ำแหลมนะครับตรงกลางเงาหางมันมีรอยกลมนิดหนึ่งเด้อ ตามไปที่งาน
นั่นนั่นแม่มันต้องมีได้ไอ้แม่
สองนาที ครับสิบวิผ่านมา
โอ้ยบ่คือดอก
อาการขาผ่าขาคนอย่างแจ้งนี่นะครับ ผ่าขาแจ้งนะครับ
คือว่าแม่บ่บัดเนาะ
เรื่องภาพภาพที่นี่พี่น้อง
นั่นแหละผมจะไม่กว่า
เลขหมายปลายทางมาแบบมาแบบการยกการว่อนเริ่มจะซาลงนะครับสำหรับทีมงานสิบสองราศี ลุ้นกันไปเบิ่งกันไป เรื่องภาพภาพเลยนะครับ บางช่วงก็มีเร็วบางช่วงก็มีซาสลับกันไปในพี่น้อง ตาขาวๆนวลๆนะครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไป เออ เลื่อมช่วงทิ้ง ภาพภาพนะครับ เอาลุกตีแล้วไม่เหรอจะนั่งอยู่ซื่อๆเหรอลุกไว้
ก็ถึงสามร้อยว่าไป
อ่าปากขาวนวลนี่พี่น้องเป็นแท่บางๆยืนมาทางตะวันออกปัดกลับไปด้านขวาเมื่อประมาณสองว่ากำลังจะหลุด อ่าเป็นตะเข็บนะครับ อ่าพี่น้องแต่เดี๋ยวนัดบงก่อนง่ายๆพี่ละ